ครับผลงานวิจัยที่ทางทีมวิจัยได้พัฒนาขึ้นครับเป็นโครงการร่วมกับสภากาชาดไทย เป็นระบบการรู้จำลายม่านตาพร้อมกับใบหน้านะครับหรือเรียกว่าชีวมิติ เพื่อใช้ในการระบุและยืนยันตัวตน เน้นไปที่กลุ่มคนต่างด้าว กลุ่มคนไร้สิทธิ์ผู้อพยพ และก็ผู้เร่ร่อนนะครับเพื่อให้ได้รับการดูแลทางด้านสุขภาพเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนนะครับให้ได้ทั่วถึง และก็เป็นการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคจากกลุ่มคนกลุ่มนั้นเนี่ยมาถึงประชาชนในประเทศไทยได้ด้วย ในจุดเริ่มต้นของเราเนี่ยเนื่องจากสภากาชาดไทยเนี่ยใช้เครื่องอ่านลายม่านตานำเข้าจากต่างประเทศและได้พบปัญหาว่าเสียค่าใช้จ่ายประจำปี อีกทั้งข้อมูลก็ถูกจัดเก็บเป็นของต่างชาติด้วย ไม่สามารถเอาข้อมูลมาใช้ในอนาคตได้ จึงเห็นว่าระบบเหล่านี้เนี่ยมันเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญแล้วก็เซนซิทีฟเราสมควรที่ต้องผลิตแล้วก็พัฒนาระบบฐานข้อมูลของตัวเอง จึงเป็นที่มาของโครงการนี้ NECTEC จึงได้พัฒนาตัวอัลกอริทึมรู้จำลายม่านตาร่วมกับอุปกรณ์ที่ทางสภากาชาดไทยเลือกหาไว้นะครับแล้วก็นำมาพัฒนาเป็นระบบเป็นเว็บแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มให้หน่วยงานสาธารณสุขนำไปใช้ลงทะเบียนให้กับกลุ่มคนทั่วประเทศได้ครับในแพลตฟอร์มก็จะมีกล้องอ่านลายม่านตา อีกทั้งมีตัวกล้องนะครับเว็บแคมที่ถ่ายภาพใบหน้า สามารถเปรียบเทียบรูปภาพใบหน้าร่วมกับลายม่านตาได้เพื่อเพิ่มความแม่นยำวิธีการเข้าใช้แพลตฟอร์มเนี่ยคนที่จะรับการลงทะเบียนตัวตนนะครับก็จะมาถ่ายภาพด้วยกล้องเว็บแคมนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการถ่ายภาพด้วยลายม่านตาด้วยกล้องอ่านลายม่านตา ทั้ง 2 ภาพนี้จะถูกเก็บไปที่ Cloud Server ของสภากาชาดไทยนะครับเพื่อประมวลผล ถ้ายังไม่เคยมีการลงทะเบียนไว้ก่อน ก็จะทำการลงทะเบียน ถ้าเป็นการลงทะเบียนไว้ก่อนแล้ว ก็จะมีการสืบค้นว่าคือใครโดยการเปรียบเทียบความเหมือนทั้งของลายม่านตาและใบหน้า แล้วก็ส่งมาเป็นเลข 13 หลักเพื่อเป็นเลขประจำตัวของคนคนนั้น ซึ่งเลขตรงนี้นะครับมาจากตัว Mob IC หรือตัวเลขของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อใช้ประกอบกับเวชทะเบียนของการดำเนินกิจกรรมทางสาธารณสุขต่อไปครับในเบื้องต้นนะวันนี้เนี่ยเราดำเนินกิจกรรมมาเกือบ3 ปี ในช่วงที่ผ่านมาพอหมดการฉีดวัคซีนโควิดเนี่ยสภากาชาดไทยก็จะได้รับบริจาควัคซีนอื่นๆ ปัจจุบันก็จะเป็นกิจกรรมของการฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกให้กับเยาวชนหญิงนะครับสำหรับการขยายผลครับเราก็จะทำการวิจัยพัฒนาระบบของเราเนี่ยให้มีความแม่นยำสูงขึ้นนะครับในส่วนของการขยายผลของกลุ่มผู้ใช้นะครับก็จะต้องอาศัยภาคีของเรานะครับก็คือสภากาชาดไทย แล้วก็กรมควบคุมโรคที่จะช่วยรณรงค์แล้วก็ขยายผลให้มีการใช้งานทั่วประเทศในอนาคตครับผม